ปลายกุมภาอากาศหนาว พี่น้องเฮาสิไปม่วนซื่นโฮแซวอยู่ไสกันละเนาะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าอาวอาอายซายพี่สาวพี่ชายน้องสาวน้องชายทั้งหลาย โปรดรับฟังทางนี้ก่อนเด้อ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ หมอลำเสียงวิหค นกพงศกร สิทำการแสดงที่บ้านลาน ตำบลบ้านลาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี พ้อกับพระเอกนางเอกดาวตลกหางเครื่องด้านหน้าเวทีกว่า 300 ชีวิตเส้น นกพงศกร อ๊ะอาย แพรวธิดา ออดปานดำ พัชรา ตุ๊ตู่ แหววมิน ลุงเอก ท็อฟฟี่ ปริม โอ๊ต หมูหยอง ส้มโอ ใบเตย ยาโน ยาคิง กำนันแพ้ จงอาง ยายสาย ยายไฟ อู้ย ไล่กันบ่หวาดบ่ไหว หลายคัก อย่าลืมอย่าพลาด วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ พบกันที่บ้านลาน ตำบลบ้านลาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ม่วนและสนุกแน่นอน